คือภูมิธรรมพระโสดานั้น กับภูมิธรรมพระสกิทาคาใกล้เคียงกันมาก อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ภูมิธรรมของพระอนาคา ก็เป็นขั้นกลาง แต่ภูมิธรรมของพระอรหันต์สูงส่งมาก นั้นว่า ในขั้งพุทธกาล เรื่องพระอริยเจ้าพระโสดา จะพูดเรื่องพระโสดาให้ฟังสักนิดหน่อย เพื่อเราจะไปภาวนาปฏิบัติไป เราจะไปคาดหมายว่าเราเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องผู้บรรลุพระโสดาเป็นผู้บรรลุพิเศษ เมื่อบุคคลนั้นบรรลุพระโสดานาทีใดวินาทีใด บุคคลนั้นจะรู้ตัวเองว่าตัวเองได้บรรลุพระโสดานาทีนั้นแล้ว ไม่ต้องถามใครทั้งสิ้น เหมือนกัน ถึงบุคคลนั้นจะมีครอบครัวผัวเมียอยู่ก็ตาม แต่เมื่อบรรลุพระโสดาแล้วเนี่ยเขาจะรู้ตัวเองมาทันทีว่าเขาเป็นผู้เป็นพระอริยเจ้าแล้ว ถึงพระพุทธเจ้าจะไป จะนั่งอยู่ประทับอยู่ที่ต่อหน้าต่อตาเขาก็ไม่ถามพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์เป็นรู้ธรรมหรือยังพระเจ้าข้าเขาไม่ถาม เขารู้ตัวเองชัดเจนว่าเขาเป็นพระโสดาแล้วเนี่ย มันจะไปถามใคร ธรรมะหรืออุบายการบรรลุธรรมในขั้นพุทธกาลนั้น บางคนก็บรรลุเร็ว บางคนก็บรรลุช้า มันขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีแต่ละบางคนไม่เหมือนกัน เรียกว่าขิปปะภิญญา ทันธาภิญญา บางคนมันพระพุทธเจ้าอธิบายธรรมมาให้ฟังสุริยะไม่ถึงกัน เขาก็สามารถบรรลุเป็นพระโสดาได้ ท่านบุคคลนั้นไม่เคยทำสมาธิมาก่อน แต่เขาฟังด้วยปัญญาของเขา เอาปัญญาของเขาที่มีอยู่ฟังตามพิจารณาตามพิจารณาตาม มีความรู้แจ้งเห็นจริงตามพระพุทธเจ้า จนเขาได้บรรลุพระโสดาในช่วงขณะใกล้ๆนั้น โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นสูงสุดขั้นละเอียด เป็นสมาธิขั้นพื้นฐานธรรมดาเป็นขณิกะสมาธิเท่านี้ก็พอ พระโสดา เขาไม่เอาสมาธิขั้นสูง แต่ไป มัวเมาเข้าสมาธิอยู่อย่างนั้นจะเข้าได้ยังไง มันเข้าไม่ได้ เขามีสมาธิขั้นพื้นฐานธรรมดาธรรมดาเนี่ยพิจารณาพิจารณาตามพิจารณาตามก็ได้บรรลุมรรคผลไป นี่สำหรับผู้บรรลุธรรมได้เร็ว แต่บางคนบรรลุธรรมได้ช้า อันนี้ก็ต้องพยายามใช้ปัญญาพิจารณาหนักพอสมควร นี่หลักแนวทางที่ผู้จะบรรลุพระโสดา จะเอาหลักอะไรมาภาวนาปฏิบัติ มันต้องแยกกันออกมา อุบายแนวทางปฏิบัติพระโสดาท่านนะส่วนมากท่านเน้นหนักในเรื่องวัตถุสมบัติ วัตถุสมบัติมีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่บ้านเราก็มีทุกๆคนทุกคนที่นั่งกันมีวัตถุสมบัติทั้งนั้น ถ้าไม่มีวัตถุสมบัติที่บ้านเราเนี่ย ครอบครัวเราจะกินอะไรอยู่อะไรมันต้องมีบ้าน มีต้องมีเงินมีทองกองสมบัติไม่มากก็น้อยมีทุกคน เนี่ยปัจจัยเครื่องอาศัย ในที่บ้านครอบครัวของเราอันนี้ก็มีอยู่แล้ว ส่วนมากก็เน้นหนักเรื่องวัตถุสมบัติ อันดับหนึ่งการพิจารณาไม่ใช่ปัญญา อันดับสองท่านเน้นหนักในเรื่องวัตถุเรื่องธาตุสี่ พิจารณาธาตุสี่พิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์ คือความอนิจจังความทุกขังอนัตตา ในสองบทนี่แหละท่านเน้นหนักเอามากๆทีเดียว ผู้ปฏิบัติธรรมพระโสดาเนี่ยคืออุบายเรื่อง อสุภะอสุภัง ยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังมีความยินดีผูกพันในกามคุณอยู่ สมมติว่าคนนั้น บรรลุพระโสดาตั้งแต่อายุ6 ปีหรือ7 ปี8 ปีก็ดี10 ปีก็ดี ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าหากว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาอายุ17 18 ปีขึ้นมาแล้วเนี่ย ความยินดีพอใจในกามคุณกับเพศตรงกันข้ามเหมือนกันกับชาวบ้านธรรมดา เหมือนกับว่าไม่มีคุณธรรมอะไรเลย แต่คุณธรรมมันมีแล้วล่ะเป็นพระโสดาแล้วล่ะแต่ว่าความรักความใคร่ ความพอใจในกามคุณกับเพศตรงกันข้ามเหมือนกันกับชาวบ้านธรรมดา เหมือนกับหญิงสาวธรรมดา จนสามารถ พระอริยเจ้าพระโสดาเนี่ย ปลงใจแต่งงานกับผู้ชายได้อย่างเต็มใจ เมื่อแต่งงานไปแล้วนี่ ก็มีลูก เหมือนกับคนชาวบ้านธรรมดา มีความกำหนัดในกามคุณเหมือนคนชาวบ้านธรรมดา ถ้ามันมีความกำหนัดในกามคุณในครอบครัวแล้วนะ มีลูกไม่ได้มันต้องมีความกำหนัดโดยตรงเลย อันนี้เป็นน่าคิด ถ้าว่าพระโสดาท่านผู้บรรลุธรรมโสดาจะพิจารณาเรื่องอสุภะอสุภัง เห็น สังขารร่างกายธาตุสี่ตัวเองเป็นของสกปรกโสโครกน่าเบื่อหน่ายแล้วอย่างนั้น ถ้าเห็นจริงเป็นจริงอย่างที่ว่ามาเนี่ยพระโสดาแต่งงานไม่ได้ พิจารณาให้ดีนะเหตุผลเล่าให้ฟัง ถ้าผู้หญิง เบื่อหน่ายในธาตุขันธ์ตัวเองและเบื่อหน่ายธาตุขันธ์คนอื่นเป็นอสุภะอสุภังไปแล้วเนี่ยใครจะแต่งงานกัน มันแต่งไม่ได้ นี่พระโสดาท่านไม่ถึงขนาดนั้น เป็นเพียงว่าพิจารณาเรื่องธาตุวัตถุสมบัติที่มีอยู่ในบ้านตัวเอง หรือธาตุสี่ตัวเองที่มีอยู่เนี่ยลงสู่ไตรลักษณ์ นี่ว่าสักกายทิฏฐิ แต่ก่อนเคยมีความพิจารณาความเข้าใจว่า ธาตุของเราตัวเราเนี่ยเป็นตัวตนของเรา แต่มาผู้บรรลุโสดาน่ะมาพิจารณาว่าธาตุนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นเพียงธาตุที่อาศัยประชุมกันอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น มีความเห็นว่าเป็นตัวตนก็เลยเห็นมุตภาพไปเป็นว่าเป็นธาตุอาศัย สักกายทิฏฐิ คือไม่ติดว่า ธาตุที่เป็นตัวตน เพียงธาตุอาศัยเฉยๆเนี่ยมาอย่างนี้เอง วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย มันหมดสภาพไป คือมันหายสงสัยในบาปในบุญคุณโทษ หายสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หายสงสัยในแนวทางปฏิบัติต่อไปว่าจะปฏิบัติอย่างไรก็หายสงสัยเหมือนกัน รู้แล้วแต่ปฏิบัติไม่ถึง ศีลพัตตาปรามาส ความรูปคำในศีลพจน์ตัวเอง มันก็เป็นไปเองของพระโสดา ไม่ต้องมีใครบอกนี่เป็นเองเรียกว่าธรรมน่ะ เมื่อธรรมมานี่บรรจุในหัวใจ ของคนนั้นเมื่อไหร่ ความเป็นเองก็เป็นไปเมื่อนั้น นี่ในเบื้องต้นปุถุชนของเราเนี่ยเรื่องว่าสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ธรรมดามันละไม่ได้ช่วงนี้ นั่นแหละ เราพิจารณาให้เห็นจริง เห็นชัด รู้จริงรู้ชัดแล้วเมื่อไหร่นั่นแหละ จึงหายความสงสัยเรื่องนี้ เมื่อหายสงสัยแล้วเนี่ยเขาจะละกันเอง บางคนในขั้งพุทธกาลส่วนมากก็แล้วกัน ส่วนมากๆเลยเขาไม่เคยศึกษาในเรื่องภูมิธรรมพระโสดามาก่อน เขาว่าสักกายทิฏฐิเป็นอย่างไร เขาไม่เคยศึกษา วิจิกิจฉาเป็นอย่างไรเขาไม่เคยศึกษา ศีลพัตตปรามาสเป็นอย่างไรเขาไม่เคยศึกษามาก่อน แต่เมื่อว่าเขาบรรลุธรรมเป็นพระโสดาแล้วเนี่ยเขาจึงรู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันเราศึกษาเต็มที่ ถ้าศึกษาภูมิธรรมพระโสดานะครับพระโสดาละอย่างนั้นพระโสดาละอย่างนี้ว่าเต็มที่เต็มปาก แต่ในที่สุดตัวเองก็ทำไม่ได้ แต่พูดได้เฉยๆ นี่เป็นพื้นฐานที่หนึ่งที่อธิบายให้ฟัง ทีนี้การพิจารณาเรื่องอสุภะอสุภัง เรื่องความสกปรกโสโครกดังที่เราพิจารณากันอยู่บ่อยๆเนี่ย ถ้าพิจารณาได้ตามนี้ เป็นไปตามนี้ ถ้าบุคคลนั้นบรรลุธรรม จะถึงขั้นธรรมของพระอนาคา พระอนาคาผู้บรรลุธรรมแล้วจะไม่มีคู่ ร่วมเพศไม่ได้ ไม่มีสองไม่ได้ ไม่มีสามีภรรยา เป็นคนมี พรหมจรรย์เต็มตัว มีเรื่องการพิจารณาอสุภะ ในช่วงแรกเนี่ยเราไม่สามารถจะเอาภูมิธรรมขั้นสูงได้ เราพยายามเอาธรรมขั้นต่ำๆนี้ไว้ก่อน แล้วพระโสดาเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ถ้าเราพื้นฐานไปได้แล้วเนี่ยภูมิธรรมขั้นต่อไปไม่มีปัญหา มันจะรู้ นี่นะพระผู้บรร ที่ท่านบรรลุธรรมพระโสดาเนี่ยแล้วเนี่ยถึงจะไม่มีครูสอน เรื่องการปฏิบัติของท่านก็ไม่มีปัญหาตรงไปเลย อย่างช้าก็เพียง7 ชาติเท่านั้นเองถึงพระนิพพาน อย่างเร็วก็ชาติเดียว ถึงพระนิพพาน นี่ก็ให้พวกเราได้ คำนึงถึงเหตุถึงผลที่อธิบายมานี้ เรื่องจิตเป็นสมาธิว่าปัญญาเกิดขึ้นเกิดอย่างไรหรือไม่เกิดอย่างไร